ครั้งที่เจ็ดยังไงครับ ครั้งที่เจ็ดครั้งที่เจ็ด เอ้ย ออกเลย จังหวัด เช้า ฮะ เปิดคลิป อะไรวะเนี่ย โอเค ก็ขอการทุยก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แฟนเกม Act for g a r l i c กันด้วยนะครับยาฮู เราก็อยู่กับกาชาของกรีฟนะฮะ หรือว่าธงแห่งเซนต์นะฮะ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับของกาชานั่นเองนะฮะ แล้วก็ขอเตือนเพื่อนๆไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปย้อนหลังเท่านั้นนะ เพราะว่าวันที่ลงคลิปกาชานี้นะฮะ กาชาของกริฟหรือธงแห่งเซนต์ก็น่าจะจบไปแล้วเนอะคือผมดองคลิปไว้นะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะใช้กี่เพชรนะ เพราะงั้นขอพูดเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับเผื่อมีมาทีหลังอีก ผมตั้งใจจะสุ่มทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน เพชรนะ อันนี้เป็นกล่าวโดยรวมนะ ผมคิดว่ากาชาของกิฟเนี่ยน่าจะไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน ผมก็จะไปสุ่มอะไรให้มันถึง สองหมื่นห้าพัน ไปเลยนะ ซึ่งทุกท่านอาจจะเห็นซ้ายล่างแล้วนะฮะว่า คือการันตีไปหนึ่งรอบนะฮะ จริงๆแล้วเป็นการันตีจาก กาชาครั้งก่อนนะ กาชาของไอแคนนะ คือผมสุ่มเกินไปมันก็เลยถัดมาด้วยนะฮะ เพราะงั้นกาชาของกิฟเนี่ยผมจะสุ่มแค่ หนึ่ง การันตีใหญ่ ก็คือหนึ่งการันตีให้ได้กิฟต์แน่ๆเออ มันจะมีสี่การันตีใช่ไหมฮะ แล้วมันจะ reset ไปอีกรอบหนึ่ง ก็คือผมเรียกว่าการันตีใหญ่นะ เพราะยังไงก็ได้กิฟต์แน่ๆ ซึ่งกาชาคือวันเนี้ย <coughs> คลิปนี้นะไม่ใช่วันนี้ วันนี้ผมตั้งใจจะลงเป็นวันพุธ คลิปนี้ผมตั้งใจจะลง คลิปพุธแรกของ เดือนธันวานี้เนอะแต่ว่าผมเปลี่ยนใจ ถ้าทุกคนได้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่าลงพุธแรกของธันวาหรือว่าพุธที่สองเนอะเพราะว่า วัน วันพฤหัสกับศุกร์เนี่ย ของพุธที่สองผมตั้งใจจะลงอีเวนต์ของ คลิปด้วย ผมก็เลยตั้งใจจะลงวันที่ อ่า สัปดาห์ที่สอง ของเดือนธันวาซึ่งเป็นวันพุธ แต่ถ้าพวกคุณได้ดูคลิปนี้เป็นสัปดาห์แรกก็คือวันพุธแรกของเดือนเนี่ยธันวา แสดงว่าสัปดาห์หน้าคุณได้ดูอีเวนต์แน่แต่ถ้านี่เป็นสัปดาห์ที่สอง วันพรุ่งนี้คุณได้ดูอีเวนต์ อ่างงกันไหมฮะคือตอนนี้ผมอัดอีเวนต์เสร็จแล้ว คลิปนี้มาสุ่มภายหลังแต่ผมจะไม่เปิดหน้าให้ดูนะครับหมายถึงจะไม่เปิดหน้าหลักให้ดูนะคือผมเกิดมานานแล้ว เพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาก็คงจะรำคาญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยขออภัยแล้วก็เริ่มกันเลย เอามาไม่ทุ่มไม่เสียงไปแล้วหนึ่งโลแรกครับหนึ่งโลแรกยังไงเอ้ยไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอ้โหเกลือไปเปล่า เอส อาร์ ตัวเดียวเองฮะคือสุ่มหนึ่งครั้งจะได้ เอส อาร์ หนึ่งตัวนะฮะซึ่งได้แค่ตัวเดียวแสดงว่าเกลือ โลที่สองครับ จัดไปฮะ ทำไมไม่จัดให้ผมอ่ะ จัดดิจัดดิจัดดิจัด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 แล้วยังไงครับยังไงยังไง อ่าไม่ได้นะอุ้ยเอ้ยถือว่าโอเคนะ เอส อาร์ สามตัวแน่ เอ้ยโอเคโอเค ต่อไป คือมันสามเก้าทับห้าสิบแล้วท้ายล่าง คือถ้าไม่ออกโลนี้คือ มันจะไปถึงการันตีเลยเหรอวะ ไป พักพวก โลที่สามครับ ใช่ไหม โอ้ย มาแล้วครับ เอ้ย เฮมัน ยู <laughs> ยูเรีย โอ้ my god ยูเรียฮะ โอ้ย ตกใจ โอ้ย เอส อาร์ เพิ่มสองตัวเหรอ เอ้ย โอเคนะ โอเคนะ เออ ถือว่าโอเค โอเค อ่า เราก็เข้าสู่การันตีที่สองแล้วนะ เราก็ไปกันต่อเลยนะครับ มาดูกันว่ากิฟจะออกก่อนหรือเปล่าครับ ครั้งที่สี่ ยังนะยังยังยัง ยังอยู่กันยาวๆนะฮะ โอ้ เอส อาร์ สองตัวเหรอเนี่ย โอเคอยู่นะ ต่อไปสุ่มครั้งที่ห้าครับ สุ่มครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้ายังไงฮะ เป็นยังไง เป็น เป็น เป็นยังไง ให้จักรวรรดิ เดี๋ยว คลิป What the fuck คลิปออกเลยเหรอ คลิปอยู่จักรวรรดินั่นเองนะฮะ ก็เลยได้คลิปมาแล้วนะ อ้าว แล้วเราจะเอายังไงล่ะฮะทีนี้ คือห้าครั้งได้กิฟต์มาแล้วฮะ แล้วก็การันตีก็ออกไปหมดแล้วนะ โอเค งั้นก็ต้องขอจบคลิปยังยัง แป๊บหนึ่งนะ ผมยังเหลืออีกหมื่นหกเพชรอ่ะ เอ้ยหมื่นหกพันเพชร เอาอีกไหม เผื่อได้กิฟต์อีกนะ ผมส่งไปแล้วกี่ครั้งอะลืมไปแล้ว อ่า จริงๆเราจบคลิปได้เลยนะ เพราะเราได้กิฟต์แล้วอะ แต่ว่ามันเหลือเพชร มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ งั้นก็จัดไปต่อครับ ครั้งที่หกฮะ ครั้งที่หกครับ เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น เริ่มใหม่ตั้งแต่ เอ้ย โอเคอยู่นะ เอ อาร์ สองตัวเนี่ย โอเค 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 ครั้งที่เจ็ดครับ อันนี้ถ้าผมพลาด ผมนับผิด ขออภัยนะฮะทุกท่าน ครั้งที่เจ็ดครับ ผม อ๋อย เหนื่อยจังเลย กดไม่โดนฮะ ครั้งที่เจ็ดยังไงครับ ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ด เอ้ย ออกเลย จังหวัด เกเกต เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวมัน มันจะคุ้มเกินไปแล้วหรือเปล่าฮะ เจ็ดโลได้กิฟต์สองตัว เอ้ย เสียงหลง <laughs> เอ้ย พวกคุณ เราโลภกันหรือเปล่าครับ เราโลภกันหรือเปล่าครับทุกท่าน คือเจ็ดโลได้เอสอาร์สามตัว คือตอนนี้ในดีผมเนี่ยยังไม่มีซื่ออยู่เลยนะ คือผมก็อวยซื่ออยู่อ่ะ แล้วก็ยังมีออเดนะ ที่เรายังไม่มีภายในทีมเนี่ย จริงๆก็อยากได้ออเดนะฮะ เพราะว่าดีจัด คือตรงเนี้ยมันมี อ่า เขาเรียกอะไรนะ กาชา rate up เออ ใช่ กาชา rate up ของ วี วี แล้วก็ออเดย์อยู่นะ แล้วก็ของนิสแล้วก็เทาเลเวสนะ แต่ว่า อ่ะ ผมใช้ดวงเอาแล้วกันฮะ คือจริงๆก็อยากได้ออเดย์ในเพิ่ม rate นะ rate up อะแต่ว่าผมวัดดวงเอาแล้วกันนะ เผื่อจะได้ออเดย์ในนี้ เอ้ยเดี๋ยว roll ที่เท่าไหร่แล้ววะทุกคน อ่ะ ผมนับต่อไปว่าต่อไป roll ที่แปดแล้วกันเนาะ เริ่มกันใหม่ที่การันตีใหม่ครับ เพราะกีบออกไปแล้ว การันตีใหม่ โอเค การันตีใหม่ก็ถือว่า อุ้ย โอเคอยู่นะ เอส อาร์ สองตัว โอเค โอเค ผม <laughs> ความโลภเริ่มบังตาแล้วครับทุกท่าน การันตีที่เก้าครับ เอ้ยไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เก้าอ่า roll ที่เก้าครับ สุ่มครั้งที่เก้าครับ ยังไง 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 ศิลาทองเหรอ เนฟทิส เฮ้ย เอาว่ะเนฟทิสครับ ผมก็ยังไม่มีนะ เออ เขาว่ากันว่าดีจะจัดนะตัวนี้ ฮิลช่วง late game อ่า มีใคร เอส อาร์ เอส อาร์ สามตัว เอ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ เอ้ย พวกคุณ พวกเรายิ่งโลภยิ่ง ยิ่งเสี่ยงนะฮะ พวกเรายิ่งโลภยิ่งเสี่ยงนะครับทุกท่าน พวกเรายิ่งโลภยิ่งเสี่ยงนะครับทุกท่าน roll ที่สิบครับ roll ที่สิบยังไง ยังไง เอส อาร์ ครับ โอ้ย เอส อาร์ สองตัวว่ะ ผมสามารถสุ่มได้อีกแค่สามครั้งเท่านั้นนะฮะ ถ้า เอส อาร์ ถ้า เอส เอส อาร์ ออกคือจบเลยนะครับ ก็คือหมดการสุ่มไปแล้วนะ โอเคเหลืออีกสามครั้ง เอส อาร์ จงออก เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวครับ ขอใครก็ได้ ออเดย์ก็ดีซื่ออยู่ก็มาครับ ขอให้ผม ยังก่อน ยังก่อน โอ้โห โคตรเกลือ เอส อาร์ ตัวเดียว ต่อไป roll ที่สิบเอ็ดครับ roll ที่สิบเอ็ดครับ roll ที่สิบเอ็ดยังไง ยัง เอ้ย มาแล้ว เฮ้ยจังหวัด กิฟ โอ้ my god กิฟตัวที่สามฮะ สำหรับสิบเอ็ด roll เนาะ เอ้ย คุ้มอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไม่มี เอส อาร์ เลยเหรอ โอเคนะสำหรับกาชาก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะ แต่เราเหลือ สองพัน เพชร มันจะยังไงล่ะครับ มันจะมีเหลืออะไรอ่ะ ขออาวุธของกิฟต์สักหนึ่งชุดได้ไหม ขออาวุธกิฟต์สักหนึ่งชุดได้ไหม นะ ขอให้ผมได้ไหม ฮะ โอ้ อาวุธเนฟทีสฮะ โอเค โอเคครับ อาวุธเนฟทีส เอส เอส อาร์ เนอะ โอเค โอเค ไม่ ไม่พอ ไม่พอ ผมยังมีนี่อยู่ เพราะงั้น ขอให้ผม ขอให้ผมครับ เผื่อจะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างนะฮะ สุ่มให้หมด เพชรหมด ก็ช่างมันนะครับ อันนี้เพชรไม่เหลือแล้วนะ ไม่ได้อะไรดีๆกลับมาเลยเนาะ โอเค กลับมาอีกรอบแล้วนะฮะ คือไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอ้ กาชาเหลืออีกหนึ่งวันนะ ผมก็ไปหามาได้สุ่มอีกสองครั้งครับ คืออันนี้คือเราไม่ได้อะไรมากแล้วใช่ไหม ทุกคนก็คงรู้ว่ามันเป็นโอกาสที่ยากมากนะ ถ้าจะได้สักอันหนึ่งเนี่ย ผมก็เลยไม่ได้อะไรมากนะ ก็สุ่มๆไปนะ เผื่อโอกาสออกมันมี โอ้โห ไม่ออก <laughs> ไม่มีอะไรเลยฮะ อือหือ อย่างเกลือ โอเค เดี๋ยวผมขอไปสรุปก่อนหน้านี้ก่อนนะฮะว่าใช้ไปทั้งหมดกี่เพชรเนอะ โอเค โอเค อืม โอเค ก็ กลับมาในช่วงท้ายแล้วนะครับ เป็นช่วงสรุปนะฮะ สำหรับกาชากรีฟนะฮะ ของธงแห่งเซนต์เนี่ย ผมได้ไปนับมาแล้ว ซึ่งผมนับได้ทั้งหมด สิบสอง โลนะ ใช่ครับ ผมนับได้ทั้งหมด สิบสอง โลนะครับ ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน เพชรเนอะ ซึ่ง สองหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ย ผมคิดว่าคุ้มมากเลยนะ กับการได้กิฟต์สามตัวนะ กิฟต์สามตัว ยูเรียหนึ่ง แล้วก็เนฟทีฟหนึ่งนะ ทั้งหมด เอส เอส อาร์ ห้าตัวนะ ห้า เอส เอส อาร์ ห้าตัว ใน สองหมื่นสี่พัน เพชร สำหรับผมถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเนอะ แล้วก็ต่อไปเป็นกาชา ของอะไรอะปรับ ปรับต่างโครงสร้างใหม่นะ ผมใช้ไปสอง ก็คือหนึ่งโล ก็คือสิบโลนั่นแหละ อืม สิบครั้ง อ่า ปรับความถี่สิบครั้ง เรียกว่าหนึ่งโลแล้วกันนะ สองพัน เพชร ผมได้อาวุธมา อาวุธ เอส เอส อาร์ หนึ่งชิ้นนะ ซึ่งก็คือของเนฟทีสนะ อาวุธของใครนะ ตีฟ ก็ไม่ได้มานะ ถือว่าก็ค่อนข้างแย่ ก็ สองพัน เพชร เดี๋ยวบวก สองพัน เพชร เป็น สองหมื่นหกพัน แล้วก็พิษร้ายทิ่มแทงนะฮะ อีกสามโล ประมาณ สามพัน เพชรนะ อ่า สามโล สามพัน เพชรเนอะ ก็เดี๋ยวบวกก่อน บวก สามพัน เพชร ผมเสียเพชรไปทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน เพชรนะครับ โดยรวมแล้ว ซึ่งคลิปนี้ผมจะขอตั้งเป็นกาชา สุ่มกาชาของกิฟต์ สองหมื่นห้าพัน เพชรนะ ขอตั้งชื่อคลิปเป็น สองหมื่นห้าพัน เพชร ให้เข้าใจโดยรวมมานะ อืม ก็ถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับ ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ คิดว่าคุ้มหรือเปล่านะ สำหรับผมคิดว่าโคตรจะคุ้มเลยนะฮะ กาชาไอแคนเราได้ไอแคนสองดาวมานะ กาชากิฟต์เราได้กิฟต์สองดาวมาครับ กาชาต่อไป <laughs> ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรนะ คิดไว้เลยสองดาวครับผม หยอกเล่นนะหยอกเล่น ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะฮะก็กาชาของกิฟก็เหลืออีกหกวันนะฮะแต่ว่าวันที่พวกคุณดูเนี่ยก็น่าจะจบไปแล้วนะผมคิดว่าไม่น่าจะมี part สองของกิฟอีกแล้วนะฮะเพราะว่าเพชรที่ใช้ไปทั้งหมดก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็หมดหมดจริงๆนะหมดเกลี้ยงหมดไม่เหลือเลยนะก็อาจจะได้ลงทุนอีกสักนิดนึงนะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานในคลิปภายหลังด้วยนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ลงวันพุธที่สองของธันวานะครับ อ่าวันพุธ สัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาเนอะซึ่งกิจกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับกิฟก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเนอะ ก็ถ้าลงในสัปดาห์ที่สองเนี่ยวันพฤหัสและวันศุกร์นะก็ยังมีคลิป อ่า กิจกรรม อีเวนต์ story นะ story event ของกิฟ เป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะฮะให้ไปดูกันด้วยนะครับผมจะเล่น story event ในวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับซึ่งจะเป็นของตัวกิฟเองนะครับไปดูว่า เนื้อเรื่องของกิฟจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆรับชมด้วยนะส่วนเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะในช่องของผมยังมี story เป็นเนื้อเรื่องหลักของภายในตัวเกม Echocalypse ให้ชมกันด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับสนุกกันมากนะในเรื่องเกมนี้นะกาชาก็โคตรจะสวยนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าผมคำนวณอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับก็รอชมคลิปกาชาทุกวันพุธได้เลยนะอาจจะไม่ได้มาทุกพุธนะก็รอติดตามรับชมได้ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะพวกเจ้า <laughs> หัวเราะทำไมวะ แฮ่